มาที่ป่าบอนพัทลุงกันหน่อยนะคะกับเหตุการณ์รถพ่วงค่ะยางแตกเสียหลักแล้วพุ่งข้ามเกาะกลางมาปรากฏว่าถนนอีกฝั่งหนึ่งมีรถกระบะที่เขาวิ่งตามเลนเขามาปกติเนี่ยนะคะก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุที่ทำให้เสียชีวิตยกคัน
อืม
ถึงห้าชีวิตเด็กอายุน้อยสุดเก้าขวบเท่านั้นเองค่ะ เนี่ยคุณเบนซ์คุณผู้ชมเราจะเห็นภาพ มุมซ้ายเนี่ยนะคะรถพ่วงที่เสียหลักข้ามมาแล้วกระบะเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาเหยียบเบรกคือไฟเบรกติดโล่เลยนะคะแต่ระยะมันไม่ได้จริงๆก็เลยชนปะทะเข้าไปเต็มๆรวมไปถึงกระบะสีเงินคันนี้ที่ขับตามหลังมาเนี่ยก็คือพยายามเบรกแล้วก็เบี่ยงหลบแต่ก็ยังลงตรงร่องข้างถนนอยู่ดีนะคะนี่คือถนนสายเอเชียฝั่งขาขึ้นค่ะในพื้นที่อำเภอป่าบอนของจังหวัดพัทลุงกระบะสีดำที่ชนประสานงาเข้ากับรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกไม้ยางเข้าไปเต็มๆเลยนะคะตอนแรกบาดเจ็บสาหัสทั้งห้าคนคนขับอายุยี่สิบสี่ปีคือนายอนุสรณ์คงศรีค่ะนายเกียรติศักดิ์สุขมิ่งนางรัตนาพุทธนวลนางสาวสุกัญญาพุทธนวลแล้วก็เด็กหญิงสุชานันท์พุทธนวลอายุเก้าขวบ
ครับ
บาดเจ็บสาหัสค่ะเจ้าหน้าที่นำตัวทั้งห้าคนเนี่ยออกมาจากซากรถนะคะแล้วก็ส่งโรงพยาบาลแต่เศร้ามากที่สุดท้ายทั้งห้าคนเสียชีวิตทั้งหมดเลยค่ะ รถพ่วงสิบแปดล้อเนี่ยบรรทุกรากไม้ยางพารามาเต็มคันกำลังจะมุ่งหน้าไปหาดใหญ่สงขลาแต่ว่าตรงจุดเกิดเหตุตรงที่พ้นมุมกล้องไปอะค่ะเขาบอกว่าตรงนั้นมันเป็นทางโค้ง
อืม
ล้อหน้าแตกก็เลยทำให้เสียหลักพุ่งข้ามร่องกลางถนนข้ามเลนมาชนกับกระบะของนายอนุสรณ์ที่มาพร้อมกับญาติๆในรถอีกสี่คนทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนถึงขั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมาแล้วถามว่ารถพ่วงสิบแปดล้อชนไปคนขับเป็นอะไรไหม น่าจะไม่เป็นเพราะคนขับหนีหายไปจากจุดเกิดเหตุเรียบร้อยแล้วนะคะน่าจะหนีไปหลังจากที่ชนเนื่องจากว่าตัวเองอะรถใหญ่ไงตรงจุดที่นั่งตัวเองอยู่สูงต่อให้ชนปะทะเข้าไปตัวเองก็ไม่เป็นอะไร
ครับ อืม ครับ ห้า ห้า ศพเลย
ห้าศพของรถกระบะค่ะ
นะครับ